สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขนะครับนำพาพี่น้องมาเข้าสู่บรรยากาศของการกินแซ่บๆคือเก่าคือเดิมครับผมกับผมนะครับบ่าวโพดพาแซ่บมื้อนี้นะครับผมได้เมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นปลาหมึกผัดเผ็ดเกาหลีนะครับผมแล้วก็มีเห็ดเข็มทองเนาะแล้วก็ราเมียน สองก้อนเบาๆนะครับ เอาแบบจุกๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมโอ้โหแล้วก็มีนี่ครับผมฮอทดอกเกาหลีนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับโอ้โหมายองเนสนะครับผมแล้วก็ผักสลัดผักแกล้มนิดหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องของบ่าวโพดนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโพดนำนะครับ โอเคมาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาอ่าเริ่ม เริ่ม burn กันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพอดีบ่าวโพดเตรียมชีสมานะครับ นี่ครับบ่าวโพดเตรียมชีสมาสองแผ่นนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราก็จะใส่ นี่เลย นี่นะ พันชีสด้วยนะทุกคน ก็จะ burn ชีสนะครับผมก็สิ burn ชีสจักหน่อยแล้วพี่น้องเนอะ ฮอทดอกพันชีสนะครับทุกคนโอ้มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนะครับผมกับบ่าวโพดนะครับโอ้โหขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอดมากเลยนี่นะออกไหม้นิดนึงนะ เรามาลองนี่ก่อนเลย หมึกนะครับ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทางต่างประเทศด้วยนะครับผม ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับที่คอยติดตามให้กำลังใจ บ่าวโพดมาด้วยดีเสมอมานะครับผม หอมชีสมาก แซ่บได้การขนาดเลยพี่น้อง คลิปที่แล้วนะครับ ที่บ่าวโพดบอกว่าอยู่เกาหลีใช้เงินมือละจักบาทนะครับผม คลิปนี้บ่าวโพดก็สิมาบอกนะครับว่าอยู่เกาหลีนะครับใช้เงินมือละจักบาทเด้อพี่น้อง แซ่บ สุดยอด หอมชีสมาก ปกติแล้วนะครับ แค่ค่ากินอย่างเดียวนะครับ ค่ากินอย่างเดียวก็ มื้อละประมาณหนึ่งหมื่นนะครับผม หนึ่งหมื่นวอนนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ วันละสองร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนยังไม่รวมค่าอย่างอื่นนะเอาเฉพาะค่ากินพอนะครับ สำหรับคนอื่นบ่าวโพดบ่รู้นะครับแต่ว่าบ่าวโพดใส่ประมาณ วันละหนึ่งหมื่นนะครับ ไม่รวมค่าอย่างอื่นนะครับ ค่าอย่างอื่นก็จะมีพวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าห้อง ค่าโทรศัพท์ รวมๆแล้วนะครับประมาณ เจ็ดแสนนะครับ เจ็ดแสนหรือแปดแสนประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับผม ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณตกอยู่เดือนหนึ่งแล้ว ประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับทุกคน หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเรื่องรายได้นะครับผม หาเงินได้วันละประมาณ สองพันกว่าบาทนะครับ วันละแสน ถ้าเป็นเงินวอนก็แสนนะครับผม แสนวอนนะครับผม แสนหน่อยๆนะครับก็เดือนหนึ่งก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ คำนวณเอาเองนะครับผมลองไปคิดกันดูนะครับ อร่อยมาก แซ่บพี่น้อง ค่าใช้จ่ายอย่างพวกนี้นะมันก็เหมาะสมกับค่าแรงนะครับผม เหมาะสมกับรายได้นะครับมันก็บ่ถือว่าแพงหลายนะครับ พวกข้าวของหยังก็ ของอยากของกินก็บ่ถือว่าแพงหลายนะครับผม ก็ถือว่าดีกว่าอยู่เมืองไทยอยู่นะครับ โอ้โห โอ้คำนี้ไหมพี่น้องเบิ้งเนี่ย โอ้เห็นไหมครับ โอ้ขออนุญาตครับปมนะครับผมตามสไตล์บาโพดนะครับ จังหวะนี้มันต้องหนึ่งสอง หอม เป็นไส้กรอกรสรสขิงนะครับทุกคน มันจะมีกลิ่นขิงแบบเนียนๆนะครับอร่อยมากนะครับ อันนี้เป็นหนวดปลาหมึกนะครับ ผัดเผ็ดเกาหลี อืม สุดยอด ฝากไปติดตามเพจด้วยนะครับทุกคน แซ่บนัวหัวมัน Channel นะครับ เพจกับ TikTok เด้อพี่น้องเด้อ TikTok บ่าวโพดพาแซ่บนะครับ ติดตามให้กำลังใจกันเลยนะครับผม เบิกกินโดนแล้ว เบิกกินโดนแล้วแบบนี้ เพิ่มความเผ็ด หวานเห็ดนะครับ เห็ดเข็มทองเนาะ หวานมาก ช่วงนี้นะครับเกาหลีก็ยังเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่นะครับผม ยังพันเบิดหนาวอยู่นะครับประมาณช่วงปลายปลายเดือนเมษายนนะครับผมก็เริ่มแบบว่าอากาศก็เริ่มดีแล้วนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ด้วยกัน ฝากไปติดตามเพจนั้นนะครับผมบ่าวโพดพาแซ่บนะครับ อืมประมาณ แซ่บนัวหัวมอนชาแนลนะครับ แล้วพิมพ์เข้าไปก็จะเห็นอยู่นะครับผมบ่าวโพดพาแซ่บ โอ้ อาการเผ็ดเริ่มมาแล้วครับทุกคน ขออนุญาตข้ามปมนะครับผมตามสไตล์บ่าวโพดนะครับ โอ้โหเบิ้งครับนี่พี่น้อง จังหวะนี้มันต้องหนึ่งสอง โอ้โห สุดยอดเลยครับ หอมชีสมากนะครับผม โอ้โหนี่คำนี้พี่น้อง หอมชีสนะครับเข้ากัน ก็ไม่ยังเน็ต คำนี้ หมึกเน้นๆเลย อืม มันชิดตา อืมสุดยอดเลยพี่น้อง คำแบบโอ้โอ้ทั้งนั้นเลยโอ้ จังหวะนี้มันต้อง อืม อืม สุดยอด เริ่มบ่ไหวนะครับ พยายามกินเบิร์เห็นเบิด <laughs> เริ่มแน่นแล้วครับโอ้โห อืม โอ้แน่น บ่ไหวนะครับ พยายามแล้วนะครับผม โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับโอ้เต็มท้องเลยครับแน่นอาการเผ็ดก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้เมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นหมึกผัดเผ็ดเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ราเมียนสองห่อนะครับราเมียนรสเผ็ดนะครับบะหมี่รสเผ็ดแล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับผม ราดโคชูจังนะครับแล้วก็พริกเผ็ดเกาหลีนะครับพริกแดงเนาะแล้วก็มีอ่าฮอทดอก ครับใส่กรอกเกาหลีนะครับผมรสขิงแล้วก็มีมายองเนสมาแกมแล้วก็ผักสลัดนะพี่น้องเนาะคลิปนี้นะครับบ่าวโพดพาแซ่บก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจบ่าวโพดน้ำนะครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิทยอยลงคลิปให้เบิ่งนะครับถึงเมนูอาหารอีสานแล้วก็ อาหารเกาหลีนะครับผมสำหรับไผนะครับ อยากให้บ่าวโพดเฮ็ดเมนูหยังนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับบ่าวโพดสิมาจัดให้นะครับได้เบิดครับผมทั้งเมนูอีสานและก็เกาหลีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวโพดต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย